They call me a god. They call me.
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคุณลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่าด้วยนะฮะ คลิปนี้เนี่ยอันมีรถตัวอย่างมาให้ดูอยู่คันหนึ่งครับ เผื่อสำหรับใครต้องการแคปในรุ่นอยู่ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Nissan Mitsubishi สามารถทำแบบนี้ได้ทั้งหมด จริงๆเนี่ยเราได้มีการบอกแบบนี้กับลูกค้าหลายท่านนะฮะ บางคนอาจจะเป็นลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เข้าใจ หรือว่าอย่างบางคนอาจจะเป็นลูกค้าเก่าที่ยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้ดีนะครับ อย่างในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ย อันนี้คือคำพูดของอันแม่งประสบผลสำเร็จค่อนข้างดี ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ คือมันเป็นในเรื่องของตัวให้คุณลูกค้าได้มีการคิดเพิ่ม คิดเพิ่มตรงนี้หมายความว่าไง อย่างบางคันน่ะรถมันเป็นปีใหม่ มันผ่อนเท่านี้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  เราก็ต้องดูตัวกำลังเราว่าเราผ่อนไหวไหมนะฮะถ้าเกิดอย่างเราผ่อนไหว เราไม่ต้องการให้รถเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม ก็เอาเป็นตัวรถเดิมๆได้ แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูอีกหนึ่งทางเลือก เราอยากให้รถมันส่งตัวมันเองได้ด้วย ก็ต้องทำแบบอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องทำแบบอย่างนี้ คันเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นกันดีสำหรับในช่อง YouTube คนจะดูเยอะ คนจะดูน้อย คนจะดูมาก หรือว่าจะไม่มีคนดูเลย ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้เห็นคลิปนี้กันทั่วถึงก็แล้วกัน เพื่อสำหรับอย่างตัวอย่างคันนี้ มันจะไปโดนใจใครหลาย ๆ ท่าน หรือว่าจะไปถูกใจคนหลาย ๆ คนก็ฝากไว้ด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าทำได้คันนี้คันเดียว เราทำได้ทั้งหมด ถ้าเกิดเป็นตัวรถแคปแต่ก็อยากจะให้เห็นว่ามันทำแบบนี้ได้จริง ๆ และมันสามารถใช้งานได้จริง ๆ นะครับ คันนี้เป็น X Series ฮะ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ รถปี ยี่สิบ เราเคยดูกันแล้วนะครับ เพราะว่าได้มีการทำคลิปไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมทำคลิปไปคือไม่มีตู้ ไม่มีอะไรเลย เป็นตัวรถเดิมๆ เป็นตัวรถเปล่าๆ แต่ดูตอนนี้สิครับ ร้อยทั้งร้อยอ่ะใครบ้างที่เก้า X Series ใส่ตู้ น้อยมากนะฮะ เห็นมีแต่ใส่ข้องเลเตี้ย ไม่เคยมีใครเอา X Series ใส่ตู้เลย น้อยมาก ตรงนี้เนี่ย อย่างที่อ่านได้มีการบอกไปว่า ถ้าเกิดเราต้องการรถเดิมๆ เราทำงานแบบนี้ เราทำงานแบบนี้ เราส่งมันไหว เราก็เอาเป็นเดิมๆแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้มันส่งตัวมันเองได้ด้วย รับงานเสริมได้ด้วย วิ่งงานได้ด้วย ก็ต้องเป็นแบบใส่ตู้เหมือน X Series คันนี้ มันเป็นตัวเลือกที่มันยากไหมอันว่าไม่ยากนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับในเรื่องตัวความเข้าใจมากกว่า ตัวเลือกอย่างตรงนี้คือมันไม่ยากหรอก แต่ความเข้าใจของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน อย่างคุณลูกค้าคิดว่าเฮ้ยแม่งต้องตอนเดียวเดียวถึงจะใส่ใส่ตู้ได้ ใส่คอกได้ ก็ขอให้คันนี้ดูกันเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะฮะ ตัวรถเนี่ยเราดูเสร็จสรรพกันไปเรียบร้อยแล้วอันจะไปเน้นในเรื่องตัวรายละเอียดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงตัวด้านท้ายกันนะเยอะ แล้วก็ ความสูงตู้เนี่ย เมตรแปดสิบ เห็นไหมฮะ นี่คือตามสั่ง นี่คือคำว่าตามสั่งอันบอกว่าตามสั่งนะครับตามบัญชานะฮะตามใบสั่งมานะครับ คุณลูกค้าต้องการแบบนี้ก็คือต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือตู้เมตรแปดสิบถามว่าอันรู้ไหมว่าเขาไปเอาไปวิ่งงานอะไรอันไม่รู้หรอกครับอันรู้แค่ว่าเขาสั่งมาต้องใส่เมตรแปดสิบนี่นะฮะนี่คือสิ่งที่เขาสั่งมาเพราะนั้นเนี่ยเราเลยทำได้เดี๋ยว จะให้แอดมินนะครับคอยปักตัวคลิปวิดีโอเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างบางคนน่ะเขาอาจจะมีครอบครัวก็ต้องการรถแคปไว้ไว้ใช้ถูกต้องใช่ไหมฮะคือแคปเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัวเพลาเดิมเนี่ยเราลองดูแบบนี้ครับมันเป็นรถที่ใช้วิ่งงานเนี่ยหางงหาเงินส่งรายได้เสริมรายได้ให้กับตัวผู้ใช้ได้หรือว่าในอีกแบบนึงใช้เป็นรถครอบครัวปกติทั่วไปก็ได้ครับเจ้าอย่างพวกนี้มันไปเปรียบเทียบกับสี่ประตูมันก็คงจะไม่ใช่เพราะว่าในลักษณะงานมันก็แตกต่างกันในลักษณะของตัวรถก็แตกต่างกันไปนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างเริ่มต้นนะครับไม่ใช่ว่าแคปไม่น่าใช้ไม่ใช่ว่าแคปใช้ไม่ดีแต่แคปเนี่ยมันก็หาเงินได้นะแคปเนี่ยมันก็หาเงินได้นะตู้เนี่ยมันจะมีขนาดความสูงให้เลือกเนี่ยเริ่มต้นเลยก็คือจะเป็นแบบนี้เมตรแปดสิบจริงๆมีต่ำกว่านี้ด้วยนะฮะต่ำกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบสองเมตรสามสิบสองเมตรห้าสิบมีครบเลยอย่างเช่นตอนเนี้ยแคปเนี่ยอ่ะไม่ใช่มีแค่ว่า ISUZU คันนี้คันเดียวนะมีอีกเยอะนะครับรีโว่อันก็มีมิตซูอันก็มีเอาเป็นเกียร์ออโต้เอาเป็นเกียร์ธรรมดาตรงนี้คุณลูกค้าก็ต้องมาเลือกกัน พอเราเลือกตัวรถเสร็จแล้วปั๊บเราอยากได้แบบนี้ก็เหมือนเดิมฮะมันเหมือนกับการสั่งกับข้าวเลยนะครับแต่การสั่งกับข้าวตรงเนี้ยคือมันตรงจุด ไม่ต้องไปลองดูว่ารสดีไหมหรือว่ารสอร่อยไหมตรงนี้คือรสที่เยี่ยมเลยนี่ได้เป็นรสอาหารที่เยี่ยมเลยเนี่ยคือแบบนี้แต่มันไม่ได้หมดเพียงแค่เท่านี้ครับสำหรับคันนี้มันยังมีตัวอย่างอีกหนึ่งจุดนะฮะอยู่ตัวด้านท้ายตรงนี้ลูกค้าเอาไปวิ่งบรรทุกเยอะนิดนึงนะฮะ ลูกค้าออกไปเนี่ยเขาเอาไปวิ่งบรรทุกเยอะนิดนึงนะครับก็มีการเสริมแหนบด้วยเดี๋ยวสำหรับรายละเอียดอะไรพวกนี้อาจจะมีอินเสิร์ตให้ดูนะเพราะว่าคันนี้จะเป็นตัวแหนบน่าจะหนากว่าสิบหกมิลนะฮะเขาบอกว่าตับหนึ่งอะแต่เขาไม่ได้บอกว่ากี่มิลอันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมเขาถึงไม่บอกว่ากี่มิลแต่เขาบอกว่าตับหนึ่งนะครับอันนี้อันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าน่าจะเป็นสิบหกมิลนะครับสิบหกมิลตัวชุดล่างนะที่เสริมมาใหม่แล้วก็ เมตรแปดสิบเนี่ยด้านท้ายก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยมันก็โอเคนะครับไม่สูงจนแบบน่าเกลียดแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปอยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะนะครับคราวนี้เนี่ยภายในตู้ภายในตู้เนี่ยมันก็จะมีสองแบบโอ้โหตู้ใหม่ๆมันไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ากิ่งกาวมันแรงนะครับเป็นตู้มือหนึ่งนะฮะไฟหรี่ไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้คือติดหมดเห็นไหมฮะแม่งสวยมากนะมันจะมีสองแบบนะฮะสำหรับภายในตู้มีเป็นตัวไม้อัดซ้ายขวา แล้วก็ตรงสามเหลี่ยมคางหมูแบบอย่างนี้อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัวตะแกรงนะครับตะแกรงแต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ตะแกรงนะฮะมันจะมีแบบตรงนี้เป็นไม้อัดแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นตะแกรงสามเหลี่ยมคางหมูไม่มีคือมันจะเป็นตะแกรงเฉพาะตัวด้านข้างเดียวนะฮะหรือถ้าเกิดจะทำเป็นตัวรถพุ่มพวงรถขายกับข้าวได้มีตู้ทำให้เลย จะเป็นถ้าเกิดสูงกว่านี้หน่อยเมตรเก้าสิบมีไหมมีนะฮะสั่งได้นะครับตรงนี้มันก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเมตรเก้าสิบ เพราะว่าอย่างตัวรถพุ่มพวงเนี่ยบางทีประมาณเมตรเก้าสิบหรือว่าสองเมตรเนี่ยมันก็กำลังดีแล้วก็เราเผื่อในช่วงตัวการลอดใต้สะพานอะไรพวกนี้ด้วย พอมันวิ่งขายในตามชุมชนได้ เนี่ยอย่างแบบนี้ทำได้นะทำเป็นตัวรถพุ่มพวงทำได้เลยนะฮะ แต่ร้อยทั้งร้อยนะครับตั้งแต่ขาย X Series มานะ อันขาย X Series มาเนี่ยหลายตัวนะ ตั้งแต่ข้าวหลามตัด All New Super Daylight จนถึงตัวเนี้ย ที่เป็นแคปตัวเตี้ยนะฮะอันไม่เคยเห็นลูกค้าใส่ตู้เลยคันนี้เป็นคันแรกแต่ว่าถือโอเคครับทุกอย่างคือมันตามสั่งนะคนที่เลือกได้มากที่สุดเนี่ยนั่นคือคนซื้อ ไม่ใช่อันคนที่คนที่คนที่เป็นคนซื้อเนี่ยเลือกได้เลยเนี่ยคือแบบนี้เลยนี่คือสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ เพราะนั้นเนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะตัว ISUZU อย่างเดียวแต่ขอให้ดูคันนี้ไว้เป็นทางเลือกนะฮะอันนี้ก็ต้องถ้าเกิดอย่างพี่เจ้าของรถดูอยู่นะครับมันก็ต้องขออนุญาตนะเอารถพี่มายกตัวอย่างให้กับลูกค้าท่านอื่นได้ดูนิดนึงนะครับอย่าโกรธเคืองกันเลยนะเพราะว่าเผื่อตรงเนี้ยบางคนมันอาจจะตันอาจจะมองอะไรอาจจะไม่ค่อยแบบแจ้งอะไรมาก หรือว่าบางคนอาจจะมองดูแล้วมันว่ามันตันมันไปต่ออะไรไม่ได้อะไรพวกนี้แล้ว เผื่อเขาอยากได้แคปในราคาถูกๆแล้วก็ต้องการเอามาวิ่งใส่แบบนี้มันทำได้นะ เพราะนั้นเนี่ยลองดูเป็นตัวอย่างก่อน ลองฟังที่อันพูดก่อนแล้วลองคิดตามดูก่อนว่าเอ้ย มันจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า มันสามารถคิดดูในเรื่องตัวแง่รายละเอียดกับตรงนี้ได้นะฮะ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ISUZU ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า ไม่ว่าจะเป็นมิตซูเราทำแบบนี้ได้ทั้งหมดเลย ที่เหลือมันขึ้นอยู่ลูกค้าแล้วนะฮะว่าอยากได้รถแบบไหนอยากได้เสริมแหนบไหม หรือว่าอยากใส่ตู้หรือว่าอยากใส่คอก มันขึ้นอยู่คุณลูกค้าแล้วครับ และไม่ได้มีแค่แคปเพลาเดิมนะแคปเพลาลอยก็มี ถ้าเกิดอยากได้แบบเพลาลอยเดี๋ยวจัดให้แต่ตัวเนี้ยอ่ะเอาเพลาเดิมมาแนะนำให้ดูก่อน เผื่อว่ามันจะเป็นทางที่แบบ เข้าใจง่ายให้กับลูกค้าท่านอื่นเนี่ย ได้ลองดูเลยว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งของจริงว่ะ มันของจริงอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้าสั่งเราก็ทำให้ อยากให้ดูเป็นตัวอย่างจริงๆนะฮะคุณจะเป็นลูกค้าเก่าคุณจะเป็นลูกค้าใหม่คุณจะดูมานานแล้วหรือว่าคุณจะเพิ่งมาดู บางคนไม่เข้าใจนะครับ บางทีเนี่ยคำพูดอธิบายไปเนี่ยมันไม่เห็นภาพ แต่พอเวลามาอธิบายพูดและเห็นภาพแบบเนี้ยอันว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเราจะได้เข้าถึงกันได้ง่าย แล้วก็เข้าใจกันได้ง่าย ไม่มีอะไรเยอะหรอกครับสำหรับในคลิปนี้ แต่อยากให้ดู ว่าพี่ท่านเนี่ยคือสุดจริงนะฮะแล้วก็พี่เขาต้องการแบบนี้จริงและสิ่งที่พี่เขาได้ก็คือเป็นของจริง เพราะนั้นใครที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังหาแคปวิ่งงานแบบนี้อยู่นะรีบติดต่อทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้มาได้เลยนะครับมีขับฟรีอีกสามเดือนคันนี้ลูกค้าได้นะ แล้วก็จองน่าจะประมาณพันหนึ่งเงินจองเราก็คืนภาษีพรบทุกอย่างทำให้หมดแล้วนะครับแล้วก็ สำหรับตัวการรับประกันหลังการขายแล้วพวกนี้เราก็มีให้พร้อมจดทะเบียนลงเล่มด้วยนะฮะถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าเกิดที่เราดูไปเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดแหนบมันเกินแปดแผ่นเนี่ยเราก็ต้องลงใบวิศวะด้วยนะฮะ W สมุกสมาร์ทรถยกช่วยเหลือแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวจะให้กล้องอินเสิร์ตให้ดูนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอีกคันหนึ่งอันก็จะคอยเอาคลิปนี้เนี่ยมารีบ่อยๆเพื่อให้ลูกค้าคนใหม่ๆเขาได้ดูด้วย นะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าแบบนี้คุ้มไหมคุ้มนะครับคุณได้ปีใหม่นะอันขายปีศูนย์แปด ศูนย์เก้าใส่ตู้อะไรพวกนี้ว่าไปอย่างหนึ่งอันขายปีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณได้รถใหม่ด้วยและพวกนี้คือฟรีด้วยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ง่ายๆเลยติดต่อมาก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดอยากมีรถใช้ขอให้นึกถึงที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากได้แคปแบบนี้ร้านเราทำให้จบ จบกว่าที่อื่นด้วยแล้วก็ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เยอะกว่าที่อื่นด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ